กดเลยเหรอ
กดเลยกดเลย
กดเลยกดเลย
เฮ้ย
อุ้ย
เอ้าเฮ้ย
ลาสาวนี่ต้องเด็ดดวง
โอ้โห เอาวะมาถึงก็เป็นเลย เราต้องมาดูห้องนี้ตลอดเลยไม่รู้เป็นอะไรเป็นนิสัยซะแล้วท่านเนี่ยดีมเดินเข้ามาทำไม ท่านเนี่ยดีมเดินเข้ามาทำไมหรือเป็นกับแพ้ว่ะอีกแล้ว เป็นกับแพ้อีกแล้วว่ะ
ผมเจอคนโดนท่อ
ใครใครใคร
ลืมไม่รู้ได้ยินเสียงเปิดท่อ ได้ยินเสียงเปิดท่ออีดเลยเมื่อกี้ พี่เวฟพี่เวฟมาด้วยหน่อยพี่เวฟ
พาไปไหนวะเนี่ย
ผมไปด้วย
มา
ทำ quest ตุดุดตุดุด
เอาวะเอาวะอยู่3คนฆ่าไม่ได้อะ
นี่ดิมี่บริสุทธิ์ป่ะละ
ดีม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 
ว่า
ดีมดีมดีมมากดตรงนี้ให้ดูหน่อยดิ
กดอะไร
เนี่ยกดอันนี้ให้ดูหน่อย
กดเลยเหรอ
กดเลยกดเลย
กดเลยกดเลย
เฮ้ย
อุ้ย
เอ้าเฮ้ย คืออะไรอ่ะ
อย่าบอกว่า respawn หรืออะไร
เมื่อกี้คือขึ้นเหรอ อะไรวะเนี่ย
กด
มันคืออะไรอ่ะเมื่อกี้เอ้าเอาแล้วดีมหายไปไหนอ่ะ
อะไรอ่ะ
ดีมน่าจะกด respawn
ไม่ sound effect เหรอ sound effect เปล่า sound effect เปล่า
จะกด respawn ปะ
ไม่รู้ว่าเมื่อกี้แพ้บอกให้ดีมกดตรงท่อแล้วดีมก็หายไปเลย
ท่อเบอร์บิด้า
โหวตใครอ่ะ skip
ไอ้ดีไม่ตายไม่มีข้อมูล skip
เดี๋ยว
ตกใจหมด
โหวตใครกัน
โหวตไอ้ skip
skip โหวต skip skip skipper
ไฟ เออ ขอสักคนอุ้ยฆ่าไม่ได้โอ้
ทำไมไม่ยอมเปิดไฟแพรรี่ทำไมไม่ยอมเปิดไฟ
มีใครอยู่ไหมอ่ะไม่มีโอ้โหฆ่าไงดีวะเนี่ย ตุ๊ดตุ๊ดหน่อยไหม
เรียบร้อย
ตุ๊ดตุ๊ดก็ไม่ได้เรียบร้อยหรอเรียบร้อยอะไร เอาว่ะทำเป็นทำ quest ว่ะแกล้งทำ quest ว่ะ เฮ้ย
หมาขึ้นยาน
ฆ่าไม่ได้นะเนี่ยแบบนี้
หลุดขำ
ฆ่าไงดีอ่ะปิดไฟสักรอบปิดไฟเออ ห้องแอดมินมีใครหรือเปล่า ไม่มี ใครเขาขำอยู่แถวนี้ อะไรใครเขาเฮ่อเนี่ย ขอ ดีนะบีเขาไม่เดินไป ฮะมาทำอะไรกัน
ใครตายลุยเซียนอ๋อไม่ใช่สกายเมื่อกี้
โอ้โหดูรูป
สกายอยู่แถวซ้ายหรือเปล่าสกายอยู่ไหน
เขามีโดนใครฆ่า
รูปฟุกมันเป็นอะไรวะ
อยู่กัน3คน
เขามีโดนใครฆ่า
แซลมอนแซลมอนชัวร์
โทษ
แซลมอน
ไม่อยู่กับลุยเซียโน่ อยู่กับลุยเซียโน่
ไม่
น้องพี
เอาโห
ไม่เห็นนะโอเค
เขาแขนผมแหละ
แซลมอนเหรอ
ผมไปเปิดไฟ
อ่ะแล้วแต่
ไม่เห็น
อ่ะ เอาเลยเอาเลยเราให้ทีหนึ่ง
ให้ทีหนึ่งคือ
อ่ะให้ทีหนึ่งก็ได้อ่ะ
แล้วรูปอะไรวะเนี่ย
รูปเป็นอะไรวะ เด็ดหรูโจ๋โจ๋โจ๋
เงา
ดีนะเขาเดินตามเข้าไปในห้องอ่ะไม่งั้นเห็นจะจะ อะไร
เป็นไงเป็นไงช็อตผมลงท่อเป็นไง
ชนะเฉย
ช็อตลงท่อ
พี่เวฟไม่ฆ่าสักทีหนูโกรธแม่
คุณเวฟผมเสียใจเลยเดินตามคุณอ่ะ
ช็อตลงท่อเป็นไงพี่เวฟ
ตกใจเลย